สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ว้าวมาก เปิดจำนวนเงินชมพู่ อารยา มอบเงินช่วยน้ำท่วม วันที่ 26 พฤศจิกายน 2568 ซุปตาสาวชมพู่ อารยา ได้ติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ พร้อมส่งแรงใจให้พี่น้องประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนจากน้ำท่วมครั้งใหญ่ และตั้งใจขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือด้านกำลังทรัพย์ ล่าสุดบุ๋ม ปนัดดาได้เผยเรื่องราวน่าประทับใจ เมื่อชมพู่ อารยา และครอบครัวปิดทองหลังพระ ด้วยการโอนเงินสมทบทุนให้มูลนิธิองค์กรทำดีจำนวน 1 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ โดยบุ๋ม ปนัดดาระบุว่า ขอขอบพระคุณคุณชมพู่ อารยา ที่มอบเงินจำนวน 1 ล้านบาท ให้กับมูลนิธิองค์กรทำดี เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ งานนี้ทำเอาแฟนๆ เข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกับชมพู่และครอบครัวกันอย่างล้นหลาม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ